ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนกันในชั่วโมงนี้แล้วนะคะ ถ้านักเรียนเข้ามาครบแล้วนะคะ คุณครูก็จะได้เริ่มสอนกันเลยนะคะ ในชั่วโมงนี้อ่ะเรามาดูกันว่าในชั่วโมงนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะอ่ะ ในชั่วโมงนี้เราเรียนเรื่องของสารแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คืออะไรคะ สารเนื้อเดียว แล้วก็สารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ เราดูว่าสารเนื้อเดียวเนี่ยมันเป็นยังไงคะ สารเนื้อเดียวอ่ะนักเรียนอาจจะพบในชีวิตประจำวันเรามากมายเลย แต่เรามองเห็นเป็นสารเนื้อเดียวเห็นไหมคะ แต่ว่าสีอาจจะแตกต่างไปขึ้นอยู่กับประเภทหรือว่าชนิดของเครื่องดื่มหรือว่าสิ่งที่เรานำมารับประทานนั่นเองนะคะเราดูว่าสารเนื้อเดียวคืออะไร สารเนื้อเดียวก็คือที่ครูบอกไปแล้วว่า คือสารที่มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเอง แต่ว่ามันจะสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือเป็นสารบริสุทธิ์นะคะ สารบริสุทธิ์เลย แล้วก็สารละลายนะคะ ซึ่งสองสิ่งนี้นะคะ สองสิ่งเนี่ย สารบริสุทธิ์แล้วก็สารละลายเนี่ย คือสารเนื้อเดียวนั่นเองนะคะ เรามาดูว่าสารบริสุทธิ์สารบริสุทธิ์ตรงนี้นะคะ มีองค์ประกอบนะคะอะไรบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะ ประกอบไปด้วย มีอะไรบ้างคะประกอบไปด้วยอะไรคะ ธาตุนะคะ แล้วก็สารประกอบนั่นเองค่ะถ้าเป็นธาตุนะแรกแรกเราดูธาตุก่อน ธาตุก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นโลหะ อันที่สองคืออะโลหะ และก็กึ่งโลหะนั่นเอง ในตัวอย่างภาพที่ครูยกขึ้นมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนอาจจะพบเจอในชีวิตประจำวันอะมากมายเลยที่เกี่ยวข้องกับเราหรือว่าสิ่งที่เราใช้นะคะที่เกี่ยวข้องทุกอย่างเลยเนี่ยที่นักเรียนพบเจอเนี่ยค่ะมันก็จะแบ่งได้ตามที่คุณครูกล่าวไปเลยคืออะโลหะอะโลหะอะโลหะกึ่งโลหะนะคะ และสารประกอบก็อยู่ในสารบริสุทธิ์ที่ครูได้กล่าวไปนะคะซึ่งสารประกอบเนี่ย จะเกิดจากธาตุที่ทำไมคะ ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปรวมกันนะคะแต่นักเรียนสังเกตดูที่ครูยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยดูภาพนะคะนักเรียนมองเนี่ยจะเห็นแค่เหมือนสารเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะเรามองด้วยตาเปล่าเพียงด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่สารเหมือนสารละลายสารเนื้อเดียวกันเลยแต่ มันมีสารประกอบมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะขึ้นไปนะคะนักเรียน ค่ะและสารละลายสารละลายก็คือสารเนื้อผสมที่นะคะมีอัตราส่วนโดยมวลของสารที่เป็นองค์ประกอบจะไม่คงที่กันเลยนะคะนักเรียนค่ะ อ่ะต่อไปถึงสารเนื้อผสมละสารเนื้อผสมเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรามองเห็นเลยนะเหมือนรูปภาพที่ครูมาขนมอ่ะที่เรารับประทานขนมหวาน ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูทุกอย่างเลยนะคะที่ที่นักเรียนเจอเห็นไหมก็คือสารเนื้อ ผสมนั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูว่า ก็สารเนื้อผสมก็คือสารที่มีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งส่วนสารที่ทำไมคะมองไม่เป็นเนื้อเดียวแล้วก็มีองค์ประกอบ ซึ่งมีสององค์ประกอบขึ้นไปนั่นเองนะคะก็คือแบบว่า ก็จะแยกออกมาได้เหมือนกันนะคะแยกออกมาเป็นสารคอลอยด์แล้วก็ สาร แขวนลอยนะคะแยกออกมาเป็นสอง ชนิดนี้สองประเภทนี้นะคะนักเรียนนะคะแล้วเรามาดูว่าเออคอลอยด์แล้วก็สารแขวนลอยนั้นเป็นอย่างไรนะคะว่าเราเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเราแค่ไหนนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะครูได้ยกตัวอย่างมานี่คือสารแขวนลอยนะคะอย่างเช่นต้มยำกุ้งแกงฟักแกงอะไรทุกอย่างเลยและนี่คือสารแขวนลอยคือนมที่เราดื่มกันทุกเช้าเย็นหรือว่าคนในครอบครัวกันทำไมสารแขวนลอยแล้วก็คอลอยที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าขนาดของสารนักเรียนเห็นไหมคะว่าสารแขวนลอยที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยในที่อ่าอย่างเช่นต้มยำกุ้งเนี่ยหรือว่าแกงฟักหรือทุกอย่างที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันจะมีทำไมคะชิ้นส่วนแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าสารคอลอยนะคะแต่สารคอลอยที่ทำไมคะเราจะมองเห็นเหมือนเป็นสารเนื้อเดียวกันเลยนะคะถ้าเรามองดูด้วยตาเปล่า แค่เพียงอย่างเดียวนะคะแต่สารคอลอยเนี่ย ถ้าเราทิ้งไว้นานๆมันจะมีเอ่อ ขนาดตกตะกอนนะคะขนาดที่มันไม่ใหญ่เกินนะคะก็นักเรียนก็จะสามารถสังเกตได้นะคะแต่ที่สังเกตได้เห็นชัดเจนก็คือจะเป็นสารแขวนลอย แขวนลอยนะคะนักเรียนซึ่งสองส่วนเนี้ยต่างกันตรงที่ขนาดเลยค่ะที่เราจะชัดเจนมากที่สุดเลยก็คือขนาดของมันนั่นเองนะคะ อ่ะ ดังนั้นครูจึงสรุป ให้นักเรียนเห็นนะคะว่า สารเนี่ย มันแบ่งออกได้เป็นสองประเภทก็จริงนะคือสารเนื้อเดียวแล้วก็สารเนื้อผสมที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่า มันแบ่งอะไรได้บ้างนะคะมันแตกต่างกันอย่างไรอ่ะอันดับแรกเรามาดูก่อนว่า สารเนื้อเดียวนะคะที่ครูได้กล่าวไปคือมันสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทได้อีกก็คือเป็นสารบริสุทธิ์ แล้วก็สารละลายนะคะส่วนสารบริสุทธิ์เนี่ย เราก็ยังแบ่งออกมาได้อีกว่าเป็นธาตุแล้วก็สารประกอบนะคะเหมือนที่ครูกล่าวมานะคะ ธาตุตัวนี้ อยู่ในสารบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ อยู่ในสารบริสุทธิ์ปุ๊บธาตุตัวนี้ก็ยังแบ่งออกมาได้อีกเป็นสามประเภทนะคะนักเรียนที่ครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูว่ามันเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเราว่าแบ่งออกเป็นโลหะ กึ่งโลหะและก็อะโลหะนั่นเองนะคะดูค่ะ ซึ่ง มันจะลึกซึ้งมากเลยนะคะว่าสารเนื้อเดียวเนี่ยมันแบ่งเป็นทอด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 ออกมานะคะดังนั้นนะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยครูถึงทำสรุปมาส่วนนี้นะคะให้นักเรียนนะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสารทำไมคะสาร เนื้อผสมสารเนื้อผสมเนี่ยก็จะแบ่งที่ครูบอกแล้วว่ามันแบ่งเป็น สารคอลอย กับสารแขวนลอยนะคะสองอย่างนี้ ต่างกันตรงที่ว่า ขนาด ขนาดของสารนั่นเองนะคะซึ่งสองส่วนเนี่ยสองประเภทเนี่ยล้วนแต่มีสารผสมนะคะสารผสมสารละลายทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าขนาดของสารนั่นเองนะคะซึ่งสารคอลอยเนี่ยมันจะมีสมบัตินะคะระหว่างสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อ ผสมนะคะอ่ะ และ สำหรับ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็ครูก็มี กิจกรรมนะคะท้ายชั่วโมงที่จะให้นักเรียนทำนะคะไม่ยากเลยนะคะซึ่ง ครู ให้นักเรียนยกตัวอย่างสารนะคะเนื้อเดียวแล้วก็สารเนื้อผสมที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันของนักเรียนมาอย่างละ ห้า ชนิดนะคะรวมกันทั้งสอง ชนิดคือสารเนื้อเดียวแล้วก็สารเนื้อผสมนะคะก็จะรวมกันได้สิบตัวอย่างนะคะเสร็จแล้วเรามา ช่วยกันวิเคราะห์ในชั่วโมง ต่อไปว่านักเรียนยกตัวอย่างมาถูกตามประเภทของสารที่ครูให้ไปหรือไม่นะคะสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้นะคะก็ยังไงก็ พบกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ บ๊ายบาย